พี่จองกับคันแลนทำท่าใจฟูให้พี่โอปอดูก่อนเนาะ ลูกทีมทำท่าเดียวกับหัวหน้าทีมโอเค ถ้าคุณอยู่ทีมคันแลนท่าใจฟูของทีมคันแลนคือ ท่าใจฟูของคันแลน เย็นเลย
อ๋อเอาเอาอะไรครับใจฟู ใจ
อ่า
ใจแบบนี้ครับ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราขอซ้อมท่ากันก่อนนะคะ และนี่คือท่าใจฟูของทีมคัลแลนหนึ่งสองสาม
ใจฟู
เออน่ารัก และนี่คือท่าใจฟูของทีมพี่จองค่ะหนึ่งสองสามใจฟู เออ และขออนุญาตสลับตำแหน่งกันค่ะ กติกาของเกมนี้คือ ทีมใครตกรอบหมดก่อน ทีมนั้นแพ้ค่ะ
อ่าสลับ
อ่า สลับสองสองเด
อ่าสวัสดีครับ
เดทีมพี่จองสองสลับกับทีมคันแลนสองแล้วก็สลับกันไปมาแบบนี้นะคะ เด ก่อนส่งทวนกติกานะคะ เพลงคือเพลงนี้ เพลงหยุดที่ใคร คนคนนั้นตกรอบไปเลยนะ และถ้าก่อนส่งต้องทำท่าใจฟูของทีมตัวเอง โอเค If you guys ready ถ้าพร้อมแล้ว ฮานา two set go ใจฟูก่อนส่งค่ะ ใจฟู ทำท่าใจฟูค่ะ พี่จองกับคันแรกต้องทำท่าใจฟูก่อนส่งนะคะ อ้าตกรอบค่ะ ทีมใครคะ ทีมคันแลนตกรอบไปแล้วหนึ่งคนค่ะ
อ่า
ไปต่อหนึ่งสองสาม เย่ ใจฟูท่าใจฟู ใจฟูอ่ะ สวีทที่ทำถูกกติกาหันมาถามว่าอ้าวแม่ มันก็อย่างนี้แหละลูก สวีท standby นะลูก ไปต่อหนึ่งสองสามไป ใจฟู ใจฟูและส่งต่อค่ะ เจอให้ อ่ะ ใจฟูและส่งต่อค่ะ ทีมใครตกรอบแล้ว ทีมพี่จองตกรอบหนึ่งคนค่ะ ตอนนี้เสมออยู่ใช่ไหมอ๋อ ทีมพี่จองไปแล้วสองคน คันแลนไปแล้วหนึ่ง พี่จองไปแล้วสอง ใช่หรอพี่โจ ใช่ โอ้ยไปต่อ หนึ่ง สอง สาม ไปค่ะ ตกรอบคู่เหรอ ดิฉันผู้อยู่ในระยะประชิด พี่จองยื่นหัวใจให้ทีมคันแลนไป เสมอกัน โชคดีนะซีนลูก ซีนตกรอบค่ะ ตอนนี้เหลือสมาชิกหกท่านสุดท้ายบนเวทีถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปค่ะ เราจะฝันถึงเพลงนี้แหละ
ไม่แพ้ง่าย
หัวหน้าทีม หัวหน้าทีมตกรอบ พี่จองตกรอบค่ะ แล้วพี่จองไม่ยอมไปด้วยค่ะ ใครยังตอนนี้หัวหน้าทีมไปแล้วแต่ลูกทีมพี่จองยังอยู่ ลูกทีมพี่จองยกมือค่ะ สองคน ทีมคันแลนรวมหัวหน้าทีมเป็นสามคน ทีมไหนจะชนะในวันที่ฝนตกหนักขนาดนี้
ทำเรื่องอีกแล้ว
คนฝนตกว่ะเออจริง และคนฝนตกยืนหยัดจนถึงนาทีนี้นะคะ หนึ่งสองสามไปค่ะ ยายหนู แล้วคันแรกยื่นให้ไม่รับก็ไม่ได้เรารักเขาอะเนาะตกรอบลูก เอาคันแรกทีมตัวเอง อ๋อหนูทีมพี่จองเหรอคะพี่จองทีมพี่จองเหลือหนึ่ง
อ๋อ
โอเค
ต้องเขาเล่นครับ
ทีมคันแลนสองทีมพี่จองเหลือหนึ่งพี่จองฝากอะไร อ๋อเออพี่จองฝากอะไรถึงลูกทีมที่อยู่เหลือคนเดียวไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ฝากให้เขาสู้ๆไหมคะ ฝากอะไรถึงเขาหน่อยเขาคนสุดท้ายเลยนะ
ครับ
เด็ก
อ๋อสู้ๆครับ
แล้ว พี่คัลแลนคะ ทีมพี่จองเหลือหนึ่งคน ทีมคัลแลนมีหนึ่งสองสามคน
ครับ
คิดว่าเราจะชนะไหมคะ
อ่าอ่าจริงใช่ครับ อ่า ครับเราชนะได้ครับสู้ๆครับ
สู้ค่ะ และเราสู้กันตั้งแต่ฝนเริ่มตกจนฝนหยุดแล้วทุกคน ฝนหยุดหรือยังคะ โอเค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 งั้นเราไปต่อไปต่อพร้อมไหมคะ หนึ่งสองสามไป เราร้ายนะ พี่เห็นหลายรอบแล้วนะ ทีมคันแรกตกรอบไปอีกหนึ่งค่ะ ถ้าพร้อมเราไปต่อหนึ่งสองสาม go
อร่อยใจฟูน้องมาชอบสุขภาพดี
พี่จอง และทีมพี่จองตกรอบค่ะ ในเกมสุดท้ายนี้ ผู้ชนะคือทีมคัลแลนค่ะ
เก่งมากครับ
ทำไมเก่งมาก
อาจารย์วันนี้โชคดีโอเค
ขอ
อ่าแต่ตอนนี้เย็นไหมครับ
happy ไหมคะ ก่อนที่เราจะก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปหนูชื่ออะไรคะ ชื่อครีมค่ะ ครีมแม่เห็นนะว่าครีมมีจังหวะดึงหลายครั้ง เพื่อให้ครีมของครีมชนะ ใช่ค่ะ ครีมค่ะ
ครับ
อยู่ทีมคัลแลน
ครับ
เขาเล่นแบบมีเทคนิค เขาดึงหัวใจแล้วก็ค่อยๆทำเหมือนไม่มีอะไร แล้วก็ส่งต่อไป
เก่งมากครับจริง
เพื่อฆ่าหนูลูกเมื่อกี้ หนูจะฝากอะไรถึงครีมไหมคะ
ไว้รอบหน้าเจอกันนะคะ
อ่าชอบจังเลย แต่ถามว่าชนะเราได้อะไร แพ้เราได้อะไร ทีมชนะและทีมแพ้นะคะ พี่จองและคัลแลนมีของที่ระลึกจากเจอไฮมอบให้ทั้งสองทีมค่ะ
ครับ